วารสารการแพทย์แลนเซ็ตได้วิเคราะห์แล้วก็ทำการศึกษาทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ พบว่าในทุกภูมิภาค ประมาณ 59 ประเทศเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องทางเพศครั้งแรกช่วงอายุประมาณ 15-19 ปีค่ะ แต่ข้อค้นพบที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มที่เรียกว่าอาจจะเป็นในกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมนะคะ ที่มีการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยเนี่ยกลับมีปัญหาในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์น้อยกว่าประเทศในแถบเอเชีย หรือในแถบทางด้านแอฟริกาที่เปลี่ยนคู่นอนน้อยกว่าอีกค่ะ
ถ้าให้คาดเดานะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของความไม่รู้ หรือไม่ก็ผู้หญิงในแถบประเทศที่ มีการเปลี่ยนคู่นอนน้อยกว่ากลุ่มประเทศอุตสาหกรรมนะครับน่าจะมีอำนาจในการต่อรองเรื่องการติดโรคน้อยกว่า
ดิฉันเนี่ยอายุ 30 ปีมีแฟน 2 คนมีความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งคู่แฟนคนแรกเป็นคนไทยอายุ
ครับ นี่
50 ปี คบกันมา 4 ปี ทำงานดี นิสัยดี เอาใจดี มีลูก 2 คนแต่เลิกกับภรรยาแล้วนะคะ
อ๋อลูกติดนะฮะ
แต่ยังไม่ได้อยากขาดจากกัน ส่วนแฟนคนที่ 2 เป็นฝรั่งค่ะ อายุ 39 ปี คบกันมาได้ 1 ปี มีครอบครัวมีลูก 3 คน
อืม
ยังเล็กมาก แล้วก็จะเจอกันทุก 2 เดือน และห่างกันทุก 2 เดือนเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
แล้วก็โทรหากันโดยตลอดไม่เคยขาดเขาบอกว่าเขาเสียใจมากที่ทำให้เรารักเขาและเขาไม่สามารถ
หมายถึง ฝรั่งใช่ไหม
รับผิดชอบใช่ค่ะเขาได้ทั้งหมด
ฝรั่ง
เขาอยากมีลูกกับเราด้วย ก็เลยอยากจะถามว่าจะเลือกใครดีหรือจะเลิกทั้งสองคนดี แฟนคนไทยพ่อแม่ไม่ชอบเพราะว่าอายุเยอะแล้วมีลูกติดด้วย ถ้าเลือกคนนี้ก็อาจจะเสียอนาคต หรือจะรอดูไปเรื่อยๆก่อน ส่วนแฟนฝรั่งก็อยากมีลูกกับเขา แต่เขาก็มีครอบครัว จะยอมไปเป็นน้อยเขา หรือเป็นเมียคนไทยที่แก่แล้วไม่มีอนาคตค่ะ
หลายๆท่านฟังตอนแรกอาจจะเริ่มรู้สึกคล้ายๆเราเมื่อสักครู่อุ๊ยตายแล้วน่าอิจฉานะคะมีตัวเลือกตั้ง2ตัวเลือก
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าฟังในรายละเอียดแล้วอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะใช่ความน่าอิจฉาจริงหรือเปล่า
ครับ อืม
อืม
อาจจะกลายเป็นความน่าเห็นใจในความรู้สึกสับสนตรงนี้ล่ะเ
ค่ะ
ครับ
พราะทั้ง 2ตัวเลือกก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวเลือกที่มีคำว่าแต่ มีตำหนิรอคอยอยู่ทั้งสิ้นเลยถ้าตีต่างว่าถอยไปก่อนหน้านี้ทั้งสองคนนี้แค่รู้จักกันชอบพอกันสนใจกันการตัดสินใจอาจจะง่ายกว่านี้อีกหลายเท่าทีเดียวค่ะทีนี้การที่จะมองว่าเอ๊ะจะเลือกใครนี่นะคะตัวเจ้าของปัญหาท่านนี้ก็คงต้องนั่งมองแล้วล่ะว่า
อืม
เขาต้องการคำตอบอะไรจากความรักครั้งนี้ในสัดส่วนที่ข้อไหนมากข้อไหนน้อย
อืม
อืม
นับตั้งแต่เรื่องของกายภาพพื้นฐานทั่วๆไปซึ่งจริงๆคงต้องเรียนว่าเรื่องของเงินทองเรื่องของอายุเรื่องของหน้าตาเรื่องของสถานภาพทางสังคมเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรามองเห็นว่านี่คือเกณฑ์เบื้องต้นขั้นต่ำอันไหนรับได้อันไหนรับไม่ได้
อืม
ถ้าสมมติว่ามีโจทย์ชัดเจนว่ากรณีที่อันคนที่สองเนี่ยเจ้าฝรั่งน่ารักคนนี้ถึงแม้จะเสียอกเสียใจที่ทำให้เรารักเขาแล้วแต่ดูแลเราไม่ได้ แต่เขาได้แค่เสียใจนี่นาเขาไม่มีทางทำให้เราดีใจได้เลย ตรงนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ทำให้สอบตกหรือเปล่าถ้าคุณชัดเจนว่าคุณไม่ต้องการเป็นภรรยาน้อยของใคร
อืม ใช่
นี่
อืม
คุณไม่ได้ต้องการที่จะเป็นความรักที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้
อืม
นะคะถ้ามองเห็นตรงนี้แล้วก็คงจะค่อนข้างง่าย
ตัดใจไปเลย
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรซึ่งคำว่าไม่เป็นไรในที่นี้เนี่ยบางครั้งความรักหรือว่าความที่เรามองเห็นคุณค่าบางอย่างเยอะไปอาจจะทำให้ตาบอดบางส่วนได้เพราะฉะนั้นคิดให้ดีเรื่องเป็นเมียน้อยเนี่ยหายากที่จะมีใครส่งเสริมนะคะ
อืม โอเค
นี่กลับไปที่เรื่องของผู้สูงอายุรายแรกซึ่งอาจจะไม่ใช่ช้อยส์ที่ดีนักสัมพันธภาพระหว่างคนที่อายุมากกว่าเราเยอะนิดหนึ่งเนี่ยในความมากตรงนี้เนี่ยมีข้อดีอื่นมาทดแทนได้ไหมอย่าง
อืม
อืม
เช่นพันธสัญญาระหว่างเขากับภรรยาคนเดิมเนี่ยมีท่าทีว่าจะจบลงชัดเจน
เขาบอกเลิกกันแล้วแต่ยังไม่หย่า
ยังไม่หย่ากันงั้นถ้าเกิดหย่ากันชัดเจนหมดเรื่องอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
อืม
ครับ
ทำแต้มได้สูงขึ้นไหม
อืม
รวมถึงสุขภาพพลานามัยดีไหมดูแลร่างกายตัวเองเป็นอย่างไรและเขาใช้ความมีอายุนั้นให้เป็นประโยชน์ไหมแหมสมัยนี้ใครๆก็รู้ว่าผู้สูงอายุนั้นมีประโยชน์ใช่ไหมคะ <laughs> ทีนี้
อืม
ใช้ประโยชน์ในเชิงของความหนักแน่น
เช่นอาจจะมีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานเหรอคะ
ใช่ค่ะมีประสบการณ์ชีวิตเยอะและตัวคุณผู้ถามท่านนี้อาจจะเป็นคนที่ ง้องแง้งเป็นเด็กไม่ค่อยจะ
อ่าอ่า
มั่นคงนักตรงนี้ความเป็นสูงอายุอาจจะเป็นประโยชน์มหาศาลก็ได้
อ่า เข้าใจโอเค
ก็เลือกกันไปนะคะแต่อยากให้ยืนยันว่านอกจากปัจจัยทางด้านกายภาพเล็กๆน้อยๆภายนอกแล้วถามตัวเองด้วยว่าความรักทั้งสองหรือความรักไหนๆก็แล้วแต่สามารถให้ข้อแรกคือความรู้สึกผ่อนคลายความรู้สึกสบายความรู้สึกเป็นเพื่อนที่สนิทสนมไว้วางใจกันได้ไหม
อืม
อันนี้คือพื้นฐานอันหนึ่งของความรักที่ยั่งยืนที่ควรจะต้องมีด้วย
ครับ
เพราะถ้าเราอยู่กับใครแล้วอึดอัดเราอยู่กับใครแล้วไม่เป็นกันเองเราคงไม่ชอบ
จริง
อันที่สองความรักนี้เนี่ยให้ความรู้สึกโรแมนติกให้การตอบสนองทางเพศ
อืม
ได้เหมาะสมได้พอดีหรือไม่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกชีวิตมีความหมายสดใสนะวูบวาบนะหวั่นไหวนะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดได้2ข้อนี้แล้วก็คงต้องมองข้อที่3ซึ่งส่วนหนึ่งก็ได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะว่า
ครับ
ความรักนี้จะยั่งยืนด้วยพันธสัญญาจริงจังได้หรือไม่
ครับ
ลองเลือกดูก็แล้วกันนะคะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร